ข้ามบักแล้วเขาเมื่อสวน
ตอน
โอ้
พยายามเขาอะไรนะ
โอ้โย่บ้าสิโจฮะ
ถ้ากันมากันแล่นบัก
โอ้
บางที่บักใจกระแดนโลก
เออ
มันจะจอดเอาอยู่
ใต้หาดมามือน่ะหันยังหน่อยๆอยู่ได
แม่
ข้าวเดียวโอ้บ่เทศ
มันสิจอดแต่แบบ
จะมาได้ใส่เนี่ย
ผมมาแต่สวนนี่เด้สวนไก่
โอ้อีหยังเนี่ยมักทั่ว
จอด มันมักทั่วกับ
ผัก
ย่าย่าสูบแม่เออ
โอ้ คิดว่าผักสลัด <laughs>
บ่ย่าสูบมัน
โอ้โอ้บักบักกะแล่นยากแล้วเนาะ
หาคือว่า
โอ้อยู่ท่าวักใหญ่ก็มีเนาะ
นี่
หาด
เขาก็มาแดนซอกกันหมดเลย
เขาก็มาแก่ป่าอยู่บ่
มาอยู่มันหาบ่ได้ได้หน่อยเออ
บ่ได้ปานใดเหรอ
เออมันหนามันก่อนบกก่อนหนามันบ่นกัวมันไม่บุ
โอ้
มันหนามันยังแห้ง
โอ้ยตะม่วนอะลิ
มันก็จะว่าที่ที่ว่าจะเอาเต้นไปนี่ก็เตะปืนก็ขึ้นมาในรถเนาะ
เออ ฮะ กระแตหั่นบ่
เออแต่มันบก
โอ้ฝะสิเอากระแตมาใส่ฝากนี่
เออ
โอ้
บางมันบกแห้งๆสิจนหอดสิ
โอ้
มันพุ่งดิ
แต่กี้หั้นเอากระแตใส่ฝากนั้น
เออ แต่กี่ก็เตะฟังนั่นมันสิแล่นบ่ได้เลยนะเนี่ยโอ้ย
ตายเด็กน้อยดินน้ำอู้ตื่นๆหนึ่ง
เอามันยังไปยังมามังกรแห่งเพียงทองแข็งขนาด
<laughs> เออตายตะม่วน <laughs> ถามเมื่อบาน เออ บุญเอ่ออิหยังเกาะบุญบังซ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้
โอ้
หวัดเลยนะโอ้โห
เฮือเฮือ <laughs>
ห่อได้
ตายกะลิ้นน้ำไปนำแน่
อ๋อ
อ้าตายโอ้ข้อยอยากดิ้นนำเจ้าเด้ตายซะมาตื่นแท้อุ๊ยอาบ่หนาวบ่
ลองถามด้วย
<laughs> โอ้ยทะยา
บอกให้ซื้อเขาไปเนี่ย
แอะมาเจออีกแล้วไปไสผู้บ่าวผู้บ่าวเหิม
เอาเมื่อวาน
ถามเมื่อวาน <laughs> คนหล่อ
เราก็ได้เมียแล้ว
<laughs> โอ้ยจะแม่นคือ
เอาแต่นายอะ
เออว่าเป็นตานายมื้อนั้นยังไปงานกรรมอยู่ นะพี่น้องอืมก็สะออนตายว่าดิมื้อหน้าขี่มาลิ้นเนาะ
เออ
เออ
จอดรถไว้เทิงนั่นแล้ว
เออ ถือกงมา ถือกงมา แล้วก็มามามาลองกระถือลงไป นี่เนาะข้ามบักแล้ววันนี้เขาขี่มาหอโรงเรียนค่ะพี่น้องโอ้ไม่ฟังว่าเทสบายดีโอ้อะไรเนี่ยต่างประเทศเขาก็มาขามมาหลินเนาะเขาขามมาหลินขามมาหลินดอน นี่แหละเขามาหลินบ้านพักรับพอดีเนาะ วิวมากว่าสิไปเดี๋ยวขี่ไปต่อเลยเนาะเดี๋ยวหอดเพื่อนพี่น้องเฮาเลยสิไทยให้เบิ่งอีกมาหอดเลยบุญยังไง
มันก้อนเข่า
บุญกองเขาคือขืนดีเนาะ
โอ้ย
บอกแขกได้บ่
ตะกี้เขา มันหนา
มะนาว
ก็แล้วว่าสิไปอะนะ
เออว่าจิเขาเมื่อสวน
ว่าสิไปสวน
ไปสักเสือ
ฮะ
เวียนก่อนมือนึง
สวนอีหยัง
สวน
แต่ก็ว่าสิใส่
สามหก
บอกเสื้อน้องๆว่าเออใส่ใส่แต่
โอ้เหี่ยขาวปุ้นเป็นตาแสบเลย
จวดจวด
ซอยไหนตัวไหน
ตัวนี้ซี
ซอยมา
มาบอก
ตัวนี้พัก
เนี่ยบนนั่นได้ก็ได้ครับ
ได้ก็ได้บอก
นี่ฮะ
เอาตังที่หามันหนัง
อาหารเด็ดเนาะย่ำบุญนี่ต้องมาเพียเลย
มาแต่ อืม
สาวคนพันอาบน้ำ
แล้ว ก็มาคือกันก็ได้
ลูกชายคอยก็มานะ
มีแต่ตังเสือเอา
บ่ตัว
เอามาหอดกระโดมือ
หนึ่งจะหัน
เอาเอาไปใส่กระด่าง
เออก็ก็อยู่จะทับหนังใส่หันเด
กูพอบ่พดบ่อิงคือบ่ต้มซะเลย
้ ฮะ
ลูกศิษย์นำมาถอด
อืมปลาหมึก
อืม
สิมาใส่แกงที่ตัวหนึ่งให้สิพ่อ
ปลาหมึกสิเฮ็ดหยังกินเลย
อ๋อลืม
บางหน้าคือมาทราบพักอยู่ในตู้นี่
เจ้าสิพูดบ่มีบักนะ
แซ่บค่ะ
ซื้อแล้ว
เอามาเคียงหน่อยก็ได้มั้ยตัวนี้
เจ้าสิสิเฮ็ดเจ้าสิพูดบักหน้าเอาเบิดเปล่าวะ
อยู่ในกล่องอันนั้นเด
เอ้า
้
ลืมหยัง
บอกพี่เก็บแก้วเลยแก้วซีฟู้ดบ้านจะซื้อมันบอก
มันฟู
แล้วบ่แล้วยังไปบอกนาว
โอ้เออ
นะ
หน้าอยู่ในตู
ลงล้งอีก
ก็ซื้อมาทราบพระ
มันจะด่างไหม
สิเฮ็ดอีสังกินน่ะ
นี่โอ้ยก็สิ
มาบอก
มาเพื่อมาบอกเลยสิ
อันนี้เด้เพิ่นปลาบึกเพิ่นบอก
ว่านี่มสามโลไป
สินสามโล
เอามันสิบสามโล
โลเท่าไรเกาะ
แสนสี่
แสนสามแสนสี่
แสนสี่
เขาได้โลเบิ
สินสามโล
แสดงว่าเขาว่าสิซื้ออยู่เมืองก็ดี
ดแล้วเนาะ
สินสามโล
จะประซักแสนสามงามบ่งามได้แสนสาม
เออ
ผมคือได้ใจได้ปะผมคือได้ยินแสนสามนะอยู่ในอยู่เบื้องเขาเนี่ย
เรื่องจะประซักกับแสนสามคือกัน
โอ้เอาไปซื้ออยู่จำปาสักวะ
เออ
บ่ซื้ออยู่อัน
บ่เพิ่นซื้ออยู่เซ่
ปักซี่โควิด
ปักเซ่บ่เป็น
อยากได้ถือได้แพง
เอ
เขาว่า
อ
ว่าอยากได้ถือบ่
อยากได้ได้อะไรเท่าก่อย
แสนหนึ่งก็มีแหละ
แสนเศร้าก็มีหาตอนไปตั้งปีไหน
ไปว่ามันสิเป็นติดมันเด็
อืม
มันคอยว่าบ่แม่นงัวนี่เฮาดอกงัวมันมัน
แสนเศร้าก็มี
ด้วยที่ช่วยสมจัก
แม่นอยู่เราเสือสามสามสามโลอยู่แต่ว่ามันเป็นตอนเดียวอยู่แต่ว่ามันก็นาเนาะมันก็สมควร
อืม
เขาคนนั้นเนาะ
ถ้าแน่เราก็ชี้มือดีเลย
เนาะที่เขาจะใส่
หาของมาขีดที่
ปรุงก่อน หาปิดพักก่อนมาเลยอืม
เรียกโคกเสือ
อันนี้มีหยังอีกมันนี่บ่ตัวนี้มันบ่เข้ามาเงินนี่บ่
เงินเอาไปเลยนะ
บุญกองเขาก็เอาข้าวเปลือกไป
เงินเก็บแล้วเออเขาเปลือก
เออ
ใครบ่มีข้าวก็
ใครบ่มีเขาก็เอาเงินแปดสิบพัน
เออข่อยมา ลงทางอีกเลย
ลงอีหยัง
ลงทางล่ะ
โอ้ยพาไปทางลาดตะวัน
ไปทางลาดบ่นี่
สอดทั่วดอด
ทางลาดมาสอดเฮือนเขาอยู่หัวดอน
ตามทงหน้าเขา เออ
เออ
แม่
ตายค่ะบ่แม่นสอนโรงเรียนมสพุ่น
เจ้าอันนั้นมาถ่วงเยอะ
บ่แม่นสอนโรงเรียน
บ่
เออมอมอสีหอดท่งเฮียนนะ
บอบอ มันโลกเขานะ อันนั้นเขาอีกครับ
ตัว
จะเด้งอย่ามาหัวโพดกับเขามาโลด
น้อยเอาซ้ำตัวใดมาเนี่ย
ฮะ
ซ้ำหัว
ว่าสิมาทางลาดอยากให้มันหอดไว้พวกเขาขี่ทางสื่อเขาก่ายเขาแหละเฮ้ยเอ้ย
อันนั้นนะ อันนั้นนะลืมละแล้วก็นะ ต่อ
อ๋อ
ลัดแหละถ้าอีหยังลัด
เอา เอาอยากลัดแต่มันมันบ่แม่นทางลัดไอ้กล้องพาไปเหรอติ
โอ้ขอลาดไป พันลาดน้ำกลนขอบ่ได้ข่อยไง
โอ้เขาพาไปตอนเนาะ
เออมัดมามันบ่แม่นลัดตัวนั้นเหรอติลัดไปเลย
ตัวนั้นสิใส่กระปุนตัวนี้สิใส่มาไปเด็ดแล้วตัวนั้น
ต่อเรียนนี่
พักปากเซ่เพิ่นว่าโอ้ยขอยพักพักโตโมสูพักโตโมบ่ได้
เสีย ไปไปเสีย
เออ
อืม
นี่เพราะว่าคือจักตัดหญ้านี่ตัดมีแต่หญ้าแต่อยู่มันก็ถึก
พวกสุสลาคือสีสวยพุ่นเนาะ
ฉันจะพักโตโมตัวนี้นี่นี่ใส่กระปุน
แต่ว่าอยู่นี่นะไม่อยากได้
เออ
จะซื้อ
อยากได้บอลถือกวะ
นี่
พักสภาพบักเต้โลสหาอยู่ดีโลเศร้า
น่ะเห็นบอก
บอกตัวเพิ่นว่าอยู่ดีโลเศร้าก็ซื้อว่าสหา
แล้วหายแล้วอยู่ปากเซ่ทั้งหมดโอ้ซื้ออยู่นี่
เออ
เพราะมันมันมาไกลเนาะเขาก็ห้องแพงเนาะ
แสดงแสดง ประตูหันแล้วซื้อซีนแสนสามหันไม่ทราบว่างามมันงามมันอยู่นี่แสน
อีเรื่องแสนสามงามเด้อเว้ยสินสันสิน
จะซื้อได้บ่อยป้อยสองโลบ่
สด
สามโล
ซื้อน้ำเหล้าบ่ได้
อืม
คือว่าเขาเขาน้ำเหล้าบ่งามแบบซื้อซ้ำหนึ่งดอก
แต่แล้วคนบัตรเองเนาะ
บ่ข้อยเข้าใจว่าจะเว้าแนวนั้น
เออเออ
มันบ่อยากงามก็เลยซื้อ
พวกเขาเปลือกเอาไปหลายเนาะ
ไปถามนะ
อันผู้ให้บ่มีก็เก็บเท่าไหร่วะแปดสิบบ่
แปดสิบพัน
แปดสามสามสี่ก็สองหมื่นสองแสนปลายบ่
เพิ่นเก็บเงินค่าบุญบวชหันเงินละแสนตัวนั้น
เอาให้เลยมันบอก
ให้แล้ว บวชก็เก็บเอา นะเขาบวชเบิดบา
เนาะ
เฮ็ดแล้วจังนั่งกินเนาะ
แม่นเขาเจะภาพตั้งคันมีผู้เดียวตั้งเขาบ่ได้เก็บเฮา
อันอยู่เมืองไทยว่าเบียร์ นี่สองแสนสี่เนาะ
แสนเก่า
เออเห็นหานเอือยีเนาะแสนเก่าน่าจะเป็นเอาล่างไปเปลี่ยนบ่แสนเก่า
แม่นบ่ แสนเก่า เออกันแน่นอน
จะว่ามันเลื่อนกันเท่าไหร่
คอยหัน
แสนเก่า
หกสิบพัน
ขึ้นขัดจักอันนี้กับฝากโดยสารก็ดียังบ่ได้รถใหญ่มากนะ
อืม
สองแสนสี่
ก็เลยว่าซื้ออยู่นี่สองแสนสี่แถวน้ำแข็ง
ว่านเนี่ยคืออยู่รถคนละคันได้มาว่านเนี่ยค่ะกู
โอเค
อืม
ละล่างบ่
คือว่าวะ
เพราะว่าเช้าอยู่เฮือนพัฒนีอยู่แต่ว่าผู้เดียวมันก็บ่ได้อีก
คนละนี่เท่าไหร่
ก็สิบแสนบาท
แต่สองแสนก็ยังไข่ได้เนาะมัน
เอ๊ะบอกว่าบ่สู่บ่ก๊อบดอกไป
สมมุติว่าสองสองแสนอยู่ก็มันก็เหลือสี่สิบพันแม่นแต่ว่า
ไปคือรถ
ก๊อฟ
อืม
เรื่องกันหาซิบเลย
เออคือห้าสิบแสนหนึ่ง
แต่ยาแหละของเฮามันสบายเฮาบ่อยากนะเครื่องแน่นะมาลุงตุงติงว่า
อยู่นี่เบียร์แพง
เห็นบอกก่อนแต่จะซื้อมาเป็นหยังตุกเสาหาได้
บางทีเขาได้ขามทอนเนาะ
ต้องหา
ตัวน้อยฮะตุกเสาหาได้ก็ฮะ
ตุกหน่อยตุกหน่อย
ถ้าลื่นกันสองสามพันก็สิบ่หาดอกอันนี้
วะ
ลื่นกันเท่าได
อันเบียร์นะครับเพิ่นสิ
สิบพัน จักด้าน
กองว่าสิซื้อมันบ้านบ้านนี้บ้านบ้านนี้มันบ่มีแป๊บซี่
บ่มีหันข่อยแว่แล้วหันเรามีแต่น้ำเขียวน้ำแดง ม่วนนี่
น้ำก้อนจะสิพี่น้อง
อ่า
ให้ก็ยังมาสูน
บ่ได้นักย้อนไผได <laughs>
ไม่ผม
โอ้ไปไปเองจะมาเทียหน่อยเยอะอะไร
ข้าวใหม่
ว่าหยังก็อยู่เองมันนะเว้ย
ใส่ถ้วยใหญ่อยู่
ขอบคุณว่านี่ได้ซื้อมา
สื่อกระปุ่นที่ใส่
ภาษา
จำภาษา จะคล้องจำภาษา
ใจเด้อขอบใจเด้อ
คล้องปักเต้
ขอบคุณสิบโล ดีสมัยตะกี้เนอกบุญผลิต
คนร้าย
คน
เดี๋ยวนี้บ่มีคน
เรียน
ขี่มามิดจิลี่อยู่
บุญผลิตแบบเสาแกง
เดี๋ยวสิมขปุ่นก่อน นี่น้ำแกงเนาะ อึบ อู้ เออ สีเป็นตาแสบเด้อนี่เด้อ คุณเป็นคนนะ
บาทบ่บาท
โอ้ คือสีแสบขนาด ป้าพี่น้อง คือสีแสบแต่ก็คือสีเพชรอยู่เนาะ <laughs> เอา โอ้ ขุนแห้ง ใส่อีกหน่อยนึง อ้าวพอ มา ไปซิมน้ำกัน นี่ ขอบคุณบุญบาน กินบ่เฮ้ย
เบิ่งสิสิ
อิ่มหมดแล้ว
เอา แหมลืมเอาบวงมาเอาซิมหน่อยหนึ่งเด้อ
มาสิ
สิหน่อยหนึ่ง
<laughs>
โอ้
มันก็จัดหนักจัดเต็มจักบ่
นัวอยู่บ่ได้หนังตัวนั้นซิมค่ะอาจารย์เนาะ
ที่บ่
เอาตี้บ่วงนะจิกนะ
อืม
ซิมตอนห่อน กับตอนเย็นต่าง
เอา
อืม
กันเด้อ เก่งสูตรบ้านๆได้บ่แม่นสูตรมัน
ปวด สดเอา
เปิดเอา
ๆ
<laughs>
สูตรบ้านๆบ่แม่นสูตร มัน
อุ้ย
อืม
มันสั่นตามเป็น
บ่นะ
ตันหูรสชาติ
มันหวานอย่างเดียวว่าหวานข้างนอก
<laughs>
หวานมะพร้าว มะพร้าว
แซ่บบ่
ย่างย่าง
<laughs>
อืม
บ่ฮับแขกเด้อบ่ฮับแขกเด้อ
ฮะ กินน้ำ เอ้า
แคบ
แขนได้เหรอ
โอ้
แขนป่าวะ
โอ้เจะของ ไอ้คนมาทอดสีซอยยัง
ที่วัดสีเนี่ยมันลงไว้มันลงมาแล้ว
เออ จังน้องมันก็ลง้
โอ ยฉันยังบอกว่าหนูแกงมาของให้หมอนะนี่เอาหมอบ้าง
กะยาเถอะกะยาเถอะแล้วได้ทอกแล้ว
มันเป็นอะไรพอกันมันก็
โอ้ย
เอา
จะตายป่ะเนี่ย
เออ
เออ
ทราบอันนี้
เปลี่ยนหมออยู่
ทราบได้กินเปลี่ยนหมอ
อืม
เปลี่ยนหมอเป็นตะได้หมอแล้ว
อืม
อย่าเฮ็ดแห้งมันอุ่น เขาสีก็สีเฮ็ดข้างอยู่ในมันก็ ทับแคบได้
จุกก็ต่างจุกตายหลายเถอะ
ฮะ ฮะคุณจะไปตัด
บ่
อืม
มันมันบ่เห็นเลย
อ๋อจะก็ไปเบิ่งติ ไปตั้งกันดีได้นะ
ฮะ
ไปตั้งกันดีเดี๋ยวจะจับ
บอกไปตายใครจ้ะ
แต่ว่าอันนั้น
เบิ่งนะมึง
ใช่บ่
ที่ได้ว่าเซนเซอร์เสียงแน่ต่อ
ลูกชิ้นบ่ใส่บ่นี่
อืม
บ่ลวกใส่บ่ลูกชิ้นมาใส่ติ
คนก็คือที่น้อยโลกมาก
เซ็นเซอร์เสียงตอนเขาเถียงกัน
เออ
ล้างเลยเลยนี่บ่ต้องล้างมันดอก
ใคร อยากกินตอนไลฟ์เนาะต้องมาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อยามบุญเนี่ยอยากหยังเฮ็ดกินเองโลด
บ่แม่นว่าคนหลายเด้ ตอนน้อย กี่เนาะ
นี่
สี่หาแสนล้านหนึ่งอะนะงานจน
เออ
อืม โอ้
เอ้าตะกี้เนาะ
จะซื้อห้าแสนบ่แม่นเจ้าได้เบิดค่าหั่นบ่
เฮ็ดจังไดเนี่ย
ฮะ
เอาให้เจะแลให้ซะแล้วค่อยสิซอย
เจอมัน
ค่อยเฮ็ดบ่เป็น
เจออะไร
เออ อู้เขามาขายบอกโม่อ้าวเขาเหลือกนี่บ่ได้ แม่นขอยว่าสิมาไทยเอาตอนเขาเหลือกก็นี้บ่ได้ตายจะแม่นงามบอกโม่เนี่ยปลูกเองบ่พอ
บ่ซื้อ
ซื้อ
ซื้อเขาได้นะ
มาแต่จำปาสักบ่
แม่น
ป้าดบอกโม่เหลืองบ่เนี่ย เราซื้อแล้วเนาะ
ฮะ
มีแต่หน่วยงามๆ
สิได้สองมึงต้องไปสหาร
เบิดเด้ มีแต่สิบห้ากับสามนะ
โอ้ตัวนั้นสิมาตัวนี้เศร้า
แม่นถึงสะ
สองหน่วยเศร้าหาบ่
เออเพิ่นรุดให้เด็กผมสิเอาเมื่อนี้นี่ผมสิเอาอีกสองหน่วยสหารอ่ะ
บ่ อันเด้ด้วยนะ
ก็เป็นห้าสิบได้ดินี่ มาเอาเมื่อสองหน่วย กันเด้แม่ตาว่า
โอ้ ตัวแสบ ไปเฮาซื้อได้เพื่อนเฮาซื้อแล้ว <laughs> เพื่อนเฮาซื้อแล้ว จะเอาจักหน่วยค่ะ สองเด้ หกโมตัวละซื้อ
บ่ได้ติดตาม TikTok แต่ว่าข้อยเห็นมันข่าวของตอน
ของไผ
ใน TikTok
มันมันคนคันผู้ใดสิเลี้ยงอะเนาะมัน
เนี่ย ซื้อมาแล้ว
มันมันมันคือว่าเฮือนเจ้ามันต้องมีขนาดเท่านั้นเท่านี้ได้
เดี๋ยวประเดี๋ยวดู จังปาดเบิ่ง อืม
กินไหนนี่
ปาดแล้วละ เอาเย็บเย็บ เอากินดิล่ะ
ว่าที่มาทายเอาผมผมบ่นี่
จอก
ผมบ่ทันได้มัดเนี่ย
พี่เหรอ
จับเนาะ จับบ่
แซ่บแซ่บ
ข้างเลยอันเนาะ
ตัวนี้ว่าผัก
มา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
เราจะว่าออกลายสอง
อุ้ยตัวนี้มาเพียเนาะ มาเพียตัวนี้สุกแหละ สุกแต่เดี๋ยวเขาเอาไป ใช้โต๊ะก่อน นั่งกินเขาแซ่บๆไหนอะพวกเผ็ดเดี๋ยวพี่น้องผู้ดีผู้ดีกินข้าวเพี้ยนเลย ตัวนี้ตัวดิบเนาะ มาเพียดิบตัวนี้ ถ้าบกินเขากินตัวซุก
เพ่นยังมันงะบายเลยนี่
เขากินตัวซุกอ่ะ
สองโมง
สิบสองโมง
มามามา
เผาเพชร โอ้ยอันนี้ก็จ้าตัวนี้
ไม่ได้ไหล มาแต่มันสบายใจมัน
เอาคือบอกปลาบึกกับแจวมา
หืม
ปลาบึกกับแจว อย่าเปล่าเปิดด้วยก่อน เปิด
ก็บ่ทันละ
ขอทานละ นี่เนาะ ลวกปลาบึก
ตักปลาบึกโอ้ เฮ้ยมันเปื้อนแน่ เอาอันนี้ไปซ่อน เฮ้ยห้าบ่ได้แซ่บใจ
เนี่ย
อีห้าดอกปลาหมึกบ่ใส่ผักบัวเถอะเสือ ผักบัวบ่ลวกใส่
โอ้ยนะ หัวผักบัวเหรอ อุ้ย
ไปซ่อน
อย่าไปเลย
มึงจะปลาหมึกไปเข้าตู้ไว้อยู่น้ำลังเนาะ
หมอตีถึงยังบ่มี หมอตีหมอตะบิก็ยังบ่ได้ใส่
อันนั้นก็ลวกใส่
เอาน้ำตักสองจาน
เอาไปเห็นหมอตะบิ
เอาไปนะ โอ้ยเอา เอาชิมโดด
สน่อยเฮ้คักมีนี่
ใส่บ่เอาใส่ก็ใส่เอาเอาเอาใส่จนว่าบ่ใส่เอา
อาหารบ่
เอานี่แหละ
ว่าการจัดจานก็มันบ่ได้เลย
เป็นตะกินอยู่ปะล่ะเอาไปแม่เหย
ที่สุด
นี่เจลเนี่ย
บ้านพี่น้องอันนี้
ตัก
เขากินอยู่
นั่นแหละแซ่บแซ่บ หน่วยหนึ่งสิบหาพันพวกกิน
เฮียเอาถึง
มันจะมาถือก็บอกโม่แดง
ฮะเออปกติบักโม่อันนี้แพงได้เนาะ
กระเพาะเนาะ
เออ
มาสาว
นั่นแหละบอกเขาขายหน่วยสิบหาฮะนะ
มันขึ้นหามาจ้า
เออ เอา ว่าสิใส่เจลซีฟู้ด นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ มีเจลซีฟู้ด ปลาบึกมาเพีย เพียซุปเพียดิบ
ติบเขาเอง
ดิบเขาแล้วไปไหนกินข้าว
เพิ่น
ฮะ ต้ม สิกินบ่ต้มบ่กินนะ บ่กินนะต้ม หมอนี่ลักหยิบ ลักหยิบของกิน
มา กินแล้วจะไม่จะมาเพีย
<laughs>
มันมาส่งมาเก็บ
ไป
คนเอาหาวมันต้องกินมาเฟีย
เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกองไว้กินเขาวก่อน
เดี๋ยวน้องติดต่อหน่อยน้อง
โอ้ยมีหมู ไปกำลังกินข้าวก็เองเลยมากเลยกำลังแล้วเนี่ย
มาตี ไอโบเด้
อืม
มามา
ฮะ
ลวกปลาหมึก
เชื่อเลยเดี๋ยวสินั่งจะ
ไอสเต มามา
ที่นั่งตอนได้
เอาแล้วเนี่ย
มานั่งรถ
ลูกก็ทันลาย
ใส่แป้งนะมันซื้ออยู่บ่
เบ้ย
อืม
ดึงดึงส่งกูก่อน
คือว่ามันเอียงออกมา
ตักตัวเดียว
กินแบบว่าสุภาพแล้วนี่สิมา
อันนั้นดิ
ถ่ายคลิปถ่าย
โอ้ยกินโลดนะ
โอ้ยอร่อยนะ
อะไรอีกอ๋อมีการไลฟ์อีกตายละ
ไลฟ์ยังยูทูบนะท่าน
ฮะ
คลิปคนนั้น
ยูทูบ
ตายละ
บ่หนามีหยังก่อน
เป็นยูทูบเบอร์อีกวะนี่
<laughs>
ฮะ
ว่า
บอส
อีสานเนาะ
อีหยังก่อนเป็นยูทูบเบอร์ผมว่านี่ยูทูบเบอร์ในการกินไม่ได้ยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์ธรรมดาทั่วไปนี่ฮะ
ทำมา
คอนเทนต์สายตู่
ธรรมดาทั่วไปสายตู
ตู้
บอกสักข่าวเบิร์ดล่ะ
อ่า ตัดออกก็ได้
เออไปไปเก็บตัดบอกหามเย็นคอยเด้อไปเด้อตัดกับทิ้งเด้อ
เซนเซอร์เซนเซอร์กินอะไรสิอาบน้ำ
เต่าแห้งเต่าแห้งนำเบอร์หนึ่งแล้วก็สีอารมณ์
โอ้ไว้แล้วก็จะสิ
มามา
อ่ะฮะ
อืม กระตุกมองสิ
ปะตกปะตกต้มต้มคือปะตัก
มาเด้อมาเด้อ
มามาสตุก
เองต้ม
เออต้มไปใจเสือ
บัดต้มผลปะตัก
กิน
ฮะ
อะไรบ่มาก
เอาบ่
อารมณ์นะกล้อง
มันบ่เปื่อยบ่เอาถ้วยนึงก็ได้
เอามาละกล้องสด
บอกว่ากับเสือบ่มัก
โอ้ตัวขัวเด้ออิง
แต่ยังเย็นเนาะกินข้าวก็ได้สติ
อืมอืม
จำประจำอยู่นี่แหละ
บัวอยู่ในสิ
ที่ไปใช้
บ่มีตี
หยัง
เอออีห่ากลัวซุกตลอด
ตัวซุปก็ขัว
กล้องเลยเอาเสือ
อืมแม่เอาเตี้ย
ใส่ห้องกลางก็ได้ กลัวซุกกลัวซุกจะถ้วยนี่
แล้วการก็อยู่อะไรอยู่
กลัวซุกจะใส่ถ้วยเดียวบ่
แม่ซักขัวนะกล้อง
กระสร้างมัน
เอาห้องกลาง
มามาเออตุ๊ก
มามา
มันกินตัวนี้
บอกไปเลยอ่ะ
ไป
ไป หมายเขามีหมูมีกรอบว่า
สะอ้อนกระติบขาวของแกเนาะ
นี่ยัง
โอ้ยเขาเซ็นเซอร์
ยัง
เอาฟ้าเดี๋ยวก่อนเนาะ
อืม
เปิดเพลงไหนมันเสือ
ดูนะเจ๊นั่งหน่อยนั่ง
เปิดรถ
ไปไปเดี๋ยว
มันบ่ได้ค่ะ
กินที่สตู
อืมมันขันแคบอยู่
บ้วงบ่เนี่ย
ฮะ
บ้วงบ่เนี่ย
เด้เด้ กินกินเบาเบาเฮ็ดบาปเล็บอ่อย
ใช่ร้อย
บ่ได้นั่ง
รหัสจะอะไรประตู
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เก้า
กินนะสติ
จะเจ็ดอะไร
บ่ถ้าแต่ไปส่งกับคุณไม่ไงแม่นบอก
เก้าเก้า
ไม่ที่บอก
บอกคนนี้ที่ไปส่งที่ขาสวยอ่ะสองโมง
สวยเลยส่งนะ ส่งใจเนี่ยเนี่ยเกี่ยมว่าอยู่หันกันกินกับพูดแล้วไปไปไปเด้อ
ค่อยๆเด้ออย่าแห้งได้กินข้าวบ่แซ่บ
อืมมันไปแล้วรู้มันมาหรอ
บ่ทันเมา
อีโทโซเฟอร์ ได้จะแอบขับต้นละวะ จะขับต้นละวะ จะขับได้จักเดือนแหละ จะขับได้จักเดือนแล้ว ก็ถ้าขับมึงยายเนี่ยอู้คือมาเก่งแท้ โอ้ โซเฟอร์อะ โอ้ยมีเบิงอ่ะมีเบิงอันนั้นอีกได้นี่มีเบิงอ่ะมีเดียวเบิงมุมเบิงหยังอีกได้อ่ะมีเดียวเบิงมุมเบิงหยังอีกได้ค่ะ
ครับมือเลย
<laughs> เออโอ้โอ้เนาะมีโซเฟอร์กวักให้ทั้งทั้งหนาเพราะว่านี่น้ำมันโบกแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำมันโบกแห้งแล้วขยันเหือคุ้งเนาะโบกแห้งแห้งแต่บางทีหาดอ่ะ
มันแห้งได้เหรอ
ปกติ
มีเรื่องอะไร
ฮะ
แห้งไหมอ่ะ
เออปกติอันหาดบ่ได้ขึ้นดอกอยู่เนี่ยแต่ว่าปีนี้จะเป็นจะได้เด้
โอ้ยแน่มันได้
หาด เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนี่ก็เห็นดินทราย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้อคาแล้ว <laughs> อู้คุ้งแท้คุ้งว่าตานายอ้าพี่น้องโอ้เออสิได้จูงคือว่าแหละ <laughs> โชเฟอร์โชเฟอร์สมัครเล่นนะ
เราทหาร
ฮะ
สั่งกันมามอดมอดมอดเออโจรยกซ้อนมาไว้ตายแล้ว
<laughs> อู้โอ้โย่ได้เซยมันเหตุจ้ะได้เซยเสียนเป็นเสียนโย่เก่งเก่งเอาคาบักให้เขากันติโอ้อย่าเฮ็ดเกี่ยวฟาดที่โดเสียนขนาดหมอนี่คือสีคือสีเก่งกว่าหมอนี่
มันติดรถตอกๆเป็นได้บ้างล่ะ
เออหมอหมอนี่แบบไม่หมอพอจักปีวะผมเจอเนี่ยแต่จักปีแปดปีมันเด็
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบสองโอ้แปดปีกับสิบสองปีสุดยอดกำลังฝึกใหม่เนาะหมอหน่อยหน่อย
ไป